ท่านผู้ชมคะในช่วงวันแม่แบบนี้นะคะ เรามีตัวอย่างของแม่ลูกที่ผูกพัน โดยได้รับฉายาว่า มโนราแม่ลูกคู่พักตับ ก็คือใช้ศิลปะวัฒนธรรมท้องถิ่น แล้วก็ร่วมกิจกรรมงดเหล้าเข้าพรรษาด้วยค่ะ นายอัธชาติจงริน หรือน้องแบงค์วัย สิบแปด ปี นักศึกษามหาวิทยาลัยทักษิณวิทยาเขตสงขลาปีที่สองก็ได้ติดตามคุณแม่คุณวรยาช่วยสงออกไปทำกิจกรรมต่างๆเพื่อสังคมตั้งแต่วัยเยาว์ค่ะ โดยคุณแม่ก็ชักชวนให้เรียนรำมโนรา และด้วยความที่ชื่นชอบจนถึงปัจจุบันได้ทำการแสดงอยู่คณะมโนราพันเจริญศิลป์หรือมโนราพันธ์ ถึงแม้ว่าหลายคนอาจจะมองว่ารูปร่างที่อ้วนท้วนสมบูรณ์ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการไร่รำแต่อย่างใด กลับมีความอ่อนโยนพริ้วไหวตามจังหวะลีลาที่ไร่รำได้อย่างคล่องแคล่วและสวยงามมากๆค่ะ น้องแบงค์เล่านะคะว่าได้ฝึกรำมากว่า สิบ ปีแล้ว คุณแม่พามาเรียนมโนรา เริ่มตั้งแต่เป็นนักดนตรี เล่น ทับ กลอง โมง จนได้ออกมารำมโนรา และรำออกพรานตามลำดับ จึงอยากจะขอเชิญพี่ๆน้องๆ มาช่วยกันสืบสานวัฒนธรรม เพราะว่ามโนรานั้นได้จดทะเบียนขึ้นเป็นมรดกของโลก จึงอยากจะให้ทุกคนช่วยกันสืบสาน เพราะว่ามโนรานั้นมีท่ารำที่หลากหลาย มีความงดงาม แต่ละคณะก็จะมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองค่ะ
ครับก็อยากให้ ทุกคนนะครับพี่ๆน้องๆนะครับคนทั่วประเทศนะครับช่วยกันสืบสานวัฒนธรรมนะครับเพราะว่าโนรานี่ครับได้ขึ้นเป็นมรดกของโลกแล้วนะครับอยากให้ทุกคนช่วยสืบสานเพราะว่าโนรานี่ครับมีการฝากท่ารำหลากหลายนะครับแล้วก็มีความงดงามแต่ละคณะก็มีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองครับ
ทางด้านคุณแม่วรยาก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าตอนที่น้องแบงค์ยังเล็กๆ ก็มีการชวนออกไปทำกิจกรรมต่างๆ ในส่วนการเข้าโครงการคู่รักพักตับในช่วงเข้าพรรษานั้น ตนเองได้เข้าโครงการอยู่แล้วค่ะ โดยน้องแบงค์บอกว่าอยากจะขอไปด้วย คุณแม่ก็เลยชักชวนให้เข้าโครงการ แล้วก็ได้ออกโชว์การรำมโนราตามกิจกรรมและงานต่างๆ จนเป็นที่มาของฉายาว่า มโนราแม่ลูกคู่พักตับ ซึ่งปัจจุบันนี้สามีคือผู้เป็นพ่อก็คือคุณพินโยจงริน ก็ได้เข้ามาร่วมโครงการบ่าวงดเหล้าสาวพักตับของชุมชนนาข้าวเสียอำเภอนายงด้วยเช่นกันค่ะ